เมื่อจะต้องลงโทษทางวินัยกับ พนักงานกับลูกจ้างเนี่ย องค์กรต่างๆก็มักจะ มีการกำหนดไว้ในข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานหรือจะเรียกว่าระเบียบการทำงานขององค์กรก็ได้นะครับ ว่า โทษที่จะลงกับลูกจ้างเนี่ย ก็จะมักเริ่มต้นจาก การตักเตือนด้วยวาจาหรืออาจจะเป็นการตักเตือนด้วยวาจาและบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษร ถัดมาก็จะเป็นการตักเตือนเป็นหนังสือหรือการตักเตือนเป็นลายลักษณ์อักษรซึ่งเรามักจะเรียกในภาษาปากว่าการออกหนังสือเตือน นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นการลงโทษกับความผิดที่พนักงานทำ มันไม่ถึงขั้นร้ายแรงนะ เพราะร้ายแรงเนี่ยตามกฎหมายนะถ้าเป็นไปตามกฎหมายนะก็คือเราสามารถที่จะเลิกจ้างโดยไม่จ่ายค่าชดเชยได้เลยนะครับ แต่อาจจะดูแล้วไม่ร้ายแรงอ่ะหรือแบบ ยังไม่ จับได้เป็นมั่นเป็นเหมาะว่ามันเกิดพฤติกรรมแบบร้ายแรงเช่นนั้นขึ้นหรือละเมิดกฎหมาย ตามที่มาตรา 119 กำหนดไว้นะครับ ไม่ถึงขนาดนั้น เราก็มักจะ ลงโทษด้วยการตักเตือนเป็นหนังสือ แต่ถ้าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราก็จะตักเตือนกันด้วยวาจา จะบันทึกไปแล้วอักษรหรือไม่นั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งตามระเบียบที่ HR กำหนดไว้ ระเบียบที่ HR คงต้องเสนอผู้บริหารว่าควรจะต้องเป็นแบบไหนดีนะครับ คราวนี้เนี่ยพอจะต้อง ลงโทษด้วยการตักเตือนเป็นหนังสือหรือตักเตือนเป็นลายลักษณ์อักษรเนี่ย ท่านก็ต้องมาทำความเข้าใจสักหน่อยหนึ่งนะครับว่า หนังสือเตือนที่ถูกต้อง ที่ชอบด้วยกฎหมายบังเอิญกฎหมายไม่ได้เขียนไว้ตรงๆซะด้วยสิ ใน EP นี้เราก็เลยจะมาดูเรื่องหนังสือเตือนที่ถูกต้อง หรือหนังสือเตือนที่เขียนชอบด้วยกฎหมายกันสักหน่อยหนึ่งอย่างที่ผมบอกไปนะครับ มันไม่มีในตัวบทกฎหมายหรอกนะครับที่เขียนไว้ว่าหนังสือเตือนจะต้องเขียนออกมาแบบไหนบ้างมีส่วนประกอบมีโครงสร้างอย่างไรบ้าง แต่เราประมวลจากตำราจากผู้รู้จากคำพิพากษาศาลฎีกาหลายๆ คดีเนี่ยเราก็จะพอเห็นว่า หนังสือเตือนที่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ย จะมี โครงสร้างในส่วนที่สำคัญสำคัญอยู่5อย่างดังต่อไปนี้แหละ อย่างแรกเลยก็คือ หนังสือเตือนเนี่ยจะต้องออกโดยนายจ้าง หรือผู้มีอำนาจทำการแทนนายจ้าง โดยนายจ้างมอบหมายให้ออกหนังสือเตือนเช่น HR อย่างเงี้ยมีอำนาจในการ ทำการแทนนายจ้าง นายจ้างมอบหมายให้ HR ทำ HR ก็เลยออกหนังสือเตือนได้นะครับหนังสือเตือนเนี่ย อาจจะ ออกโดยหัวหน้าก็ได้นะบางองค์กรก็หัวหน้าระดับผู้จัดการระดับ VP เนี่ยสามารถออกได้ซึ่งอันนั้นคือ นายจ้างคือองค์กรเนี่ยมอบหมายให้ สามารถทำได้นะครับ2ครับหนังสือเตือนเนี่ยจะต้องเป็นลายลักษณ์อักษร เตือนด้วยวาจาไม่เรียกว่าหนังสือเตือนก็เตือนด้วยวาจานั่นแหละ การเตือนด้วยวาจา แล้วจะบอกว่า เป็นการเตือนด้วยหนังสือมัน คนละเรื่องกันนะครับ มันไม่ make sense นะ พิมพ์อีเมลไป เป็นการ ตักเตือนลูกจ้างแล้วจะบอกว่าเป็นการเตือนเป็นลายลักษณ์อักษรเนี่ย มันก็ใช่แหละถ้าพูดว่าในมุมของการตักเตือนเป็นลายลักษณ์อักษรนะ แต่มันเป็น หนังสือเตือนที่ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่นั้นเป็นเรื่องนึงนะครับ ถ้าจะให้ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยมันต้องมีโครงสร้างทั้งหมดครบถ้วนตามที่ว่ากันเนี่ยนะครับ เอางี้หนังสือเตือนทำเป็นลายลักษณ์อักษรดูดีสุด ออกเป็นหนังสือออกเป็นเอกสารดีสุด การเตือนด้วยวาจา แต่บันทึกเป็นหนังสือ ก็จะมีผลเป็นการเตือนด้วยวาจาเท่านั้นแหละครับ ก็ไม่ได้มีผลเป็นการตักเตือนเป็นหนังสือแต่อย่างใด โอเคไหมครับดังนั้น ถ้าองค์กรเขียนข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานบอกว่า ตักเตือนด้วยวาจาแต่บันทึกเป็นหนังสือหรือบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษร มันก็มีผลเป็นแค่การตักเตือนด้วยวาจาเท่านั้นนะครับเพียงแต่บันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรนะ เป็นหลักฐานไว้เท่านั้นเอง เนี่ยคือหลักเกณฑ์อย่างที่2นะครับ อันที่3นะครับก็คือว่า หนังสือเตือนเนี่ยจะต้องบรรยายให้เห็นถึงว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไร บอกให้ชัดเจนและที่สำคัญต้องบอกด้วยว่า ไอ้การที่ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อใดเนี่ยนะครับ มันเป็นการฝ่าฝืนข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานข้อใด สาระ ของข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานข้อนั้นมันว่าอย่างไร หลายๆองค์กรเนี่ย พอทำหนังสือเตือนก็จะระบุไว้ก่อนเลยตามข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานข้อที่ 10.4 ตามข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานหมวดที่8ข้อที่ 8.1 ข้อ 8.1.1 อย่างเงี้ยครับก็จะอ้างไปเลยว่า ที่มาที่ไป หมายถึงตัวระเบียบข้อบังคับ ก็จะเป็นการระบุไว้ว่า มันมีข้อระเบียบบังคับข้อไหนที่มันพูดไว้และพนักงานเนี่ยไป violate นะครับหรือไป ละเมิด ข้อบังคับเกี่ยวกับงานข้อนั้นอย่างไรนะครับ อันที่4ครับ หนังสือเตือนจะต้องมีข้อความเตือนไม่ให้ลูกจ้าง ทำสิ่งที่ถูกเตือนซ้ำอีก ภายในเวลา ที่กำหนดคือ1ปี เตือนไว้ด้วยว่าถ้ากระทำแบบนั้นอีก จะต้องถูกลงโทษสถานหนักต่อไป เขียนไว้ให้รัดกุมเลยว่า ให้ปฏิบัติโดยเคร่งครัด โอเคไหมครับ อาจจะเขียนไว้เลยว่า ไม่ให้กระทำเช่นนั้นอีก หรือให้ปฏิบัติ ตามระเบียบ โดยเคร่งครัด งั้นแปลว่า หนังสือเตือนจะต้องบอกให้ชัดเจนไปเลยว่า ถ้าลูกจ้างกระทำผิดซ้ำคำเตือน ในเรื่องเดียวกัน อาจจะถูกเลิกจ้าง หรือถูกลงโทษในสถานที่หนักขึ้นตามที่องค์กรเห็นสมควร ดังนั้น อย่ากระทำการเช่นนั้นอีกหรือให้ปฏิบัติตาม ระเบียบโดยเคร่งครัดบอกแบบนี้ไปเลย จะดีมากเลยนะครับ ส่วนต่อไปผมคิดว่า อย่างนี้ นายจ้างต้องลงนาม พนักงานต้องลงนามรับทราบ หัวหน้างานก็ต้องลงนามรับทราบ ต้องมีพยานมากำกับมาประกอบด้วย คือบางทีเนี่ยลูกจ้างก็ไม่รับไม่ยอมรับว่าตัวเองทำผิดก็จะไม่เซ็นเอกสารก็ไม่เป็นไรครับ แล้วก็อ่านให้เขาฟัง ถ้าเขาไม่ฟังก็อ่านให้พยานคนที่ เราเชิญมาสักสองคน อ่านให้ฟังว่าเนี่ยการลงโทษทางวินัยเนี่ยมันเป็นแบบนี้เขาทำผิดแบบนี้แบบนี้มันก็เป็นหลักฐานใช้ได้แหละ นะครับส่วนที่สำคัญก็คือ ถ้าไม่สามารถคือ เขาไม่ลงชื่อ และต้องไม่ลืมส่วนที่สำคัญก็คือถ้าพนักงานไม่ลงชื่อ รับทราบ คำสั่งหรือหนังสือตักเตือนอันนี้นะฮะหนังสือเตือนอันนี้นะฮะ ท่านก็บันทึกไว้ว่า ได้อ่านให้ลูกจ้างฟังแล้ว ต่อหน้าพยานสองคนพนักงาน ไม่ลงชื่อโดยไม่ทราบเหตุผล ถ้าเขาให้เหตุผลมาว่าเขาไม่ยอมรับหรอก เขาจึงไม่ลงชื่อ ก็บันทึกไว้เลยว่าพนักงานไม่ลงชื่อหรือลูกจ้างไม่ลงชื่อโดยให้เหตุผลว่าไม่ยอมรับหนังสือเตือนอันนี้ซึ่งเราก็ค่อยเอาไปว่ากันอีกทีหนึ่งว่าเราจะดำเนินการอย่างไร ลักษณะสำคัญในเรื่องแบบนี้ นะครับ องค์กรต้อง กำชับกันให้ชัดเจนนะครับ ดังนั้นถ้าสมมติว่า จะให้หัวหน้าเป็นคนช่วยตักเตือนด้วย คือออกหนังสือเตือนได้ด้วยนะครับ หัวหน้าก็ต้องเข้าใจระเบียบวิธีปฏิบัติในการเตือนเป็นลายลักษณ์อักษรที่ชอบด้วยกฎหมายแบบนี้ด้วยนะครับสำคัญมากเลยแล้วก็ต้องเขียนในข้อบังคับการทำงานให้อำนาจกับหัวหน้าในการตักเตือนด้วย นะครับ ข้อบังคับการทำงานมีก็โอเค อีกสิ่งหนึ่งที่อาจจะต้องมีเพิ่มเติมเลยคืออะไรครับ คือ หนังสือมอบอำนาจ ที่มอบอำนาจให้นายจ้างทำเรื่องแบบนี้ได้หรือคำสั่งมอบหมายงาน ให้หัวหน้าสามารถทำการตักเตือนเป็นหนังสือ ตามระเบียบหรือตามแนวทางที่องค์กรกำหนดกับลูกจ้าง ที่เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาตัวเองได้อันนี้ก็จะรัดกุมมากเลยครับ